สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของผมนะ ช่องอยากรู้นะครับ ก็เป็นสาขาย่อยแยกมาจากช่องทีมงานเพชรไปหลิวแล้วฮะ ช่วงนี้รถจอดฮะไม่รู้จะหาคลิปอะไรถ่ายกลัวเพื่อนเหงาๆลืมๆกันก็เปิดช่องใหม่มันซะเลยนะฮะ เป็นช่องอยากรู้ อยากรู้อะไร บอกผมมา ถ้าผมทำได้ผมไปจัดให้ คลิปนี้เป็นคลิปใหม่ฮะสำหรับกิจกรรมวัยรุ่นวันว่างนะฮะ นี่ กระแสกำลังมาแรงครับ เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ ว่างครับไม่รู้จะทำอะไรก็ นี่ทำงี้เลยเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นี่ผมเป็นบ่อขนาด4 คูณ 4 เมตรนะฮะ4 เมตรทุกด้านนะ4 4 4 4 4นะครับนี่ดูเหมือนน้ำเยอะไปหน่อยเมื่อกี้เปิดน้ำทิ้งเอาไว้นะฮะ นี่เป็นลูกพันธุ์กบนะฮะ ที่ผมซื้อมาตัวละ2 บาท 50 สตางค์ฮะ ก็ตัวใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่ก็อุปกรณ์เบื้องต้นเขานะก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็มีบ่อ นี่ก็แพยางก็ซื้อมาจาก ออนไลน์นะครับ Lazada 100 บาทครับ100 บาทได้15 แผ่น 15 แผ่น100 บาท ก็ราคาไม่แพงครับ แต่แพงขนส่ง <laughs> โอเคมาเริ่มปล่อยกันเลยครับผม ชุดแรกของเรา มาปล่อยกันครับ เป็นถุงใส่มา100 ตัวนะ100 กว่าแล้วเจ้าของก็เผื่อมาให้ ไม่มีตาย ผมเอามา600นะก็แถมมาก็ประมาณเกือบ700 ตัวดูยัวเยียเลย ยัวเยียเลยครับยัวเยียเลย โอ้ยน้ำเยอะไปหน่อยเดี๋ยวต้องปล่อยน้ำออกนะฮะ เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์นะฮะ ก็พอศึกษามาบ้างครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ไปด้วยกันมันมีปัญหาอะไรบ้าง มันโตไวไหมต้องเปลี่ยนน้ำมีโรคอะไรหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปมาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันจะเป็น EP แล้วอันนี้เป็น EP การเลี้ยงกบ จะเพิ่มใน playlist ไว้ให้นะฮะ playlist การเลี้ยงกบ playlist การ อะไรต่างๆเสนอเข้ามานะเราเสนอเข้ามาผมก็ไม่รู้อะไรช่วงนี้ว่างๆนะ ว่างๆเกิดมีเวลาก็จะทำให้นะ playlist การเลี้ยงกบนี่ก็เป็นกบนะ เพิ่งมาปล่อยวันนี้เลยตอนนี้เลย นี่เป็นกบขนาด2 สัปดาห์นะฮะดู ไซส์นี้ผิดกันเยอะเลยครับผมผิดกันเยอะเลย นี่ก็กำลังจะล้างนะเตรียมตัวล้าง ก็มี3บ่อฮะ โตไวมากนะครับโตไวมาก ราคาตลาดตอนนี้ค่อนข้างดีด้วย เสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำก็ไม่ยากแล้วผมก็ใส่น้ำไว้นะฮะแล้วก็ผมก็ฆ่าเชื้อด้วย เกลือนะครับเกลืออย่างเดียว เป็นน้ำบาดาลนะครับ ถ้าเป็นน้ำประปาก็ต้องพักน้ำไว้ก่อนนะก่อนจะปล่อยลูกกบลงไปนะฮะ เพราะมันมีคลอรีนให้เขาระเหยก่อนนี่ก็น้ำบาดาลนะผมตรวจค่า pH จะมีเครื่องวัดก็ ถือว่าโอเคครับเลี้ยงได้เลยไม่ต้องอะไรเลยฮะ ก็เป็นโชคดีไป เรียบร้อยแต่นี่น้ำเยอะไปหน่อยฮะเมื่อกี้ปล่อยน้ำทิ้งไว้ ดูยุเยะยุบยับ อาหารผมก็ให้เป็นอาหารเม็ดเล็กเลยนะครับ เม็ดเล็กที่สุดเลยนะไซส์เริ่มต้น โปรตีน40เดี๋ยวสัปดาห์นี้ยังไม่เท่าไหร่เพราะไซส์เขายังแรงอยู่เดี๋ยวผ่านไปสัก1สัปดาห์นะเราต้องเริ่มละเริ่มคัดไซส์แล้วครับ เริ่มแยกไซส์เพราะเขาจะเริ่มกัดกินกันเองแล้ว เขาเป็นสัตว์ล่าเหยื่อนี่ครับโหดุมาก กินกันเองนะเขาจะกัดกัน นะครับเอ้ยตอนนี้รอดหรือเปล่าเอ่ย อ๋อยังอยู่ดีครับผม นึกว่ามองเท่งไปแล้วผมปล่อยไปเซตนี้ปล่อยไป600ตัว600กว่าตัวนะฮะ ตายไป1โอเคครับถือว่ารับได้ มาพูดถึงเรื่องก่อนการกัดกันครับ ที่ผมใช้แพแบบนี้ที่ศึกษามาคือใช้แพแบบนี้ครับเวลาเขา เนี่ยยืนนะครับเขาจะยืนได้ไม่ค่อยมั่นคงแพไหมครับ มันจะยุบยับยุบยับอย่างนี้ คือมันทำให้เขาเวลาเขากัดกันเนี่ยเขาจะกัดกัน ได้ลำบากขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะฮะ ถ้าเกิดเป็นพื้นปูนหรือเป็นพื้นกระเบื้องแบบนั้นนะเขายืนได้มั่นคงเวลาเขากัดกันแล้วเขาฟัดกันเหมือนเขาแบบ ขย้อนเวลาจังหวะเขาจะขย้อนอีกตัวเงี้ย ไอตัวที่กินมันมั่นคงพอพื้นมั่นคงมันก็จะขย้อนเข้าไปง่ายๆนะ ก็ถ้าเกิดไซส์ไล่ๆกันมันก็จะตายทั้งคู่แล้วครับถ้ามันกัดกันแล้วมันได้ติดกันก็ตายทั้งคู่ หรือไม่ก็คนที่โดนตัวที่โดนกัดก็บาดเจ็บ ตายครับ ผมก็เลย safe ด้วยการใช้เป็นอะไรที่เขายืนเป็นแพยืนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นแพยืนครับมันจะไม่ค่อยมีที่หลบนะหลบกบมันจะไม่ค่อยมีที่หลบ ด้านใต้อะไรเงี้ยไม่ค่อยมีไหมฮะเวลาเราให้อาหารเขาก็จะเห็นเขาก็จะขึ้นมากิน ได้สะดวกถ้าเกิดเป็นกระเบื้องแบบนั้นเดี๋ยวนี้ผมก็ ซื้อมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนั้นหมดเลยแบบแพหมดฮะ แบบนี้กบด้านใต้ก็มีไหมฮะเขามีด้านใต้เดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปเวลาเราให้อาหารเขาก็ไม่ออกมาครับหรือบางครั้งเขาติดอยู่ในนั้นเขากัดกันในนั้นเขาตายเราก็ไม่เห็นฮะน้ำทำให้น้ำเน่าเสีย การเปลี่ยนน้ำผมเปลี่ยนทุกๆ1สัปดาห์ครับนี่ก็ครบอาทิตย์พอดีฮะ ครบอาทิตย์พอดี นี่เป็นกบขนาด2สัปดาห์นะฮะ2สัปดาห์กับอีก2วันนะฮะ เนี่ยมาดูตัวนี้บ่อนี้ นี่ผมคัดมาแล้วฮะคัดไซส์มา จะเป็นตัวใหญ่หน่อย ดูนะดูมือผมเข้าไปอันนี้ ดูผมประมาณขนาดประมาณ2นิ้ว ขึ้นมา2นิ้วละ2สัปดาห์ครับ ตอนนี้ผมคัดไซส์ไปแล้ว2ไซส์ ก็ใหญ่กับเล็กไปเลยนะฮะ ใหญ่กับเล็ก คัดไป2ไซส์ บ่อนู้นก็เพิ่งมาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเราก็จะมา ลุยไปด้วยกันนะผม เริ่มจาก EP นี้เป็น EP แรกฮะกิจกรรมวันว่างวัยรุ่นนะวัยรุ่นวันว่าง ถ้าใครอยากติดตามทางช่องหลักของเราทีมงานเพชรเพลิวก็ได้ต่อเลยครับถ้าเกิดอยากรู้ว่ากิจกรรมยามว่างของเรามีอะไรก็มาติดตามช่องนี้เพิ่มด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีอะไรส่วนเรื่องอาหารนะผมปล่อยวันนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยให้นะฮะพักไว้1วันนะครับผม ส่วนน้ำด้วยน้ำเยอะไปหน่อยนึงเดี๋ยวก็ออกครับเดี๋ยวก็จะล้างบ่อตัวใหญ่เพราะตอนแรกผมเตรียมบ่อนี้ไว้เป็นบ่อกุ้งนะครับบ่อกุ้งก้ามกรามก็เลยทำมาระบบน้ำวน อย่างดีมีบ่อพักแต่ช่วงที่ผ่านมาปีมันแล้งครับน้ำไม่มีเลย นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็เลยต้องหากิจกรรมเลี้ยงสัตว์ที่มัน อนาคตมันแปลเป็นเงินได้ก็มันใช้น้ำไม่เยอะนะฮะดูแลไม่ยาก ตัวเลือกก็เลยเป็นกบเนี่ยเป็นกบคร่าวๆกันครับเตรียมน้ำสรุปของคลิปนี้ก็คือคร่าวๆก็มีการเตรียมน้ำนะฮะ เตรียมน้ำ นี่เราไม่พูดถึงการเตรียมบ่อนะเพราะว่ามันมีเยอะละคลิปใน YouTube มีเยอะมากเลยเตรียมบ่อถ้าเกิดเป็นบ่อปูนใหม่ก็ต้อง ปรับสภาพค่าของปูนก่อนอะไรมานะค่าด่างค่า pH นะฮะ เรามาเรื่องต้นของการเลี้ยงคือการเตรียมน้ำนะฮะ เตรียมน้ำก็คือต้องฆ่าเชื้อน้ำก่อนผมเป็นน้ำบาดาลโชคดีที่เป็นน้ำบาดาลที่มันคุณภาพมันโอเคนะก็เลย ปล่อยได้เลยนะฆ่าเชื้อด้วยเกลือทิ้งไว้1คืนนะฮะ ไม่มีปัญหา ก็ สัปดาห์ที่2สัปดาห์หน้าก็จะมาเริ่มคัดไซส์เดี๋ยวมาดูกันฮะคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเรามาคัดไซส์กันนะเปลี่ยนน้ำครั้งหน้าก็มาคัดไซส์แล้วมาดูไซส์แล้วเขาเจริญเติบโตไปแค่ไหน ตอนนี้ก็ตัวเนี้ย แค่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันสัปดาห์หน้า โตขึ้นมากน้อยแค่ไหนไปดูกันนะผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะสำหรับช่องใหม่ของเรานะฮะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ